พอสำลานล่ะผู้คนไก่ไล่ขานว่าวันแย่งนี้จากฝากลูกไปและเจ้ามาได้วละเป่า โอ้ต่อมานี่เลยเจ้าผู้คุณนาย
โอ้ยมึง
นายละดอน หรือว่านายดอนกา นอสอสีตาดาภาเลกเด็กหญิงธีดารัตน์จันทรเสนาโอ้เพิ่นในว่าท่านนายเป็นเงินร้อยบาทนอคำนอ ผู้ที่หาพอพุ่มนี้จันทรเสนาพร้อมทั้งแม่จันเพ็งจันทรเสนาผู้พลาจากแก้วไก่ทางนอกทางนี้ลูกหลานเนาอยู่ที่คิดทอดเสียหลายจึงได้บายเอาเงินมาดอกก้อนลงปรุงไว้โอ้ยเพิ่นได้ท่านลูกหลานท่านไปให้ พอผู้พุ่มนี้แม่จันเพ็ญผู้นี้ไก่ผู้เป็นได้ไก่จากภาคลูกหลานอาคานีหนีข่าวดอกฟ้าดง ขอให้ผลพลาได้นำไปสู่อามให้สมปรารถนาที่ลูกหลานเขาได้สารขันฝากไว้บุญได้รับเอา
ลูกพี่ไปก็ได้ดอกเนี่ยลูกพี่ย่างไปหัน
ต่อมานี่ละเจ้าคือน้อสออาปาปลาปลทีปลาวธิดา ปาปริดาเฮนสปริดาจอลาดดี นิกาได้ยี่สิบบาทท่านมาในประจักษ์วงเสียงยินก็คือกันเรามาท่านได้ยี่สิบบาทเพิ่นก็พากันในท่านมาบริจาคฝากเงินมาไว้แล้วให้คุณแก้วได้ช่วยสู้โอ้ยนอลาบุญปลานี่ผู้ชายท่านมือนี่สู้ทรงถึงใจที่ไปใส่มาใส่รังใจของเจ้าอย่าสิมีท่านเศร้าเสียสีแห่งเหี่ยวได้คำเหนือย่ำเจ้าปากกาตานแต่เสียงวันเจ้าดอกมนหนู แม่น้อยบุญที่ทรงงูสู้ทรงสมประสงค์แน่เนื้อเจตนงแน่ไหลกันดังใจของเจ้า บุญแน่ไหลไปเขาโอ้ยตัวเราคือว่าให้สมปรารถนาที่จะท่านมือนี้ได้ดังใจ
มีเบิด อันมีเบิดประเภทละอันนี้
ก็ขออนุญาตคุณโฆษก ครับ ก็ขอแจ้งทางเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโอมจันทร์
อันนี้ละแล้วว่า เจ้าสิได้นอนในที่สิเจ้าเนาะว่าข่อยเนาะ
นะครับ
มามานอน เจ้าว่าข่อย เจ้านั่นล่ะมาว่าพอสิบ่ได้นอนว่าจังซี่สิจะว่าข่อย ข่อยเลยสอนกับหมู่ฟังอยู่นี่ สิบ่ได้นอนจังซี่สิซั่นเนาะ
หลบหลบ ครับก็ขออนุญาตนะครับแจ้งถึงเจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มจานนะครับที่เดินทางมาถึงแล้ว เออก็แวะไปทางผลนะครับเดินทางด้าน อ่า
โอ้ยอย่าบังกล้องครับ
ทางศาลาฝั่งตะวันออกนะครับก็มี
บังกล้อง
ครับนะครับอาหารเพื่อจะ
ครับ
บังก็ได้จ้ะ
ให้ ท่านได้รับประทานนะครับอ่าก็มีเพิ่นกางเต็นท์มาอยู่หลายเต็นท์ นะครับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเราที่เดินทางมาถึงแล้วก็เรียนเชิญทางเต็นท์นะครับ มีโต๊ะอาหารรอนะครับที่จะให้ท่านได้รับประทานอาหารก่อนที่จะ ไปร่วมพิธีเปิดงานบุญมหาชาติของอุ่มจานทั้งสี่ชุมชนนะครับอย่างวัดจันทประสิทธาราม นี้นะครับ เออขอประชาสัมพันธ์แจ้งพ่อแม่พี่น้องที่ยืนรอคิว นะครับทางด้านสอยดาวการกุศล เอ่อก็มีบางประการนะครับมีบางประการติดขัดก็ ขออภัยนะครับขออภัยพี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับที่ได้เดินทางมาเบิ่งการเบิ่งงาน นะครับเออมาชมงานในคืนนี้ก็ขออภัยนะครับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาโอ้อามใจบุญทุกท่านนะครับผ่านประตูมามีทางคณะกรรมการเพิ่นมีเออ เออเพิ่นมีดอกไม้ถือว่าช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย นะครับจากการ ปัก ดอกไม้นะครับปัจจัยก็
เปิดเฟซตัวนี้นะ
แล้วแต่กำลังศรัทธาของพี่น้องสาธุชนนะครับ
เปิดเน็ตตัวนี้ตัวนี้จะไล่สด
อีกประมาณยี่สิบนาทีพี่น้อง เออก็คงจะได้เปิดนะครับให้พ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกทุกท่าน สาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านเพื่อนยืนค่อย <laughs> โอ้ย่ำใดนอกก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สิ่งของต่างๆนะครับก็ เยอะแยะนะครับมากมายมีของรางวัลกันทุกเบอร์ เออเป็นธรรมเนียมนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัตินะครับพ่อแม่พี่น้องมาตั้งแต่สมัย ยุคปู่ย่าตายายนะครับมีงานบุญมหาชาติเพิ่นก็มีสอยดาวการกุศลแต่ก่อนเป็น อันใดนอกเพิ่นว่า ไปเสี่ยงเบอร์หนูนาผ้าโชค นะครับหลายอันหลายอย่าง ก็ หลังๆมาก็คงจะเป็นการทรมานสัตว์นะครับเป็นการทรมานสัตว์ก็เลย มีบางประการนะครับทางด้านการปฏิบัติก็เลยสั่งให้ยกเลิกนะครับ มีโยนห่วงใส่ข้อเป็ดอย่างประมาณนั้นแต่สมัยทุกวันนี้เป็นนะครับเออเป็นหลอดไห้พ่อแม่พี่น้องเข้าได้รวมลงไปเสี่ยงโชคก็มีตู้เย็นบ้างพัดลมบ้างนะครับของชำร่วยนะครับหลายสิ่งหลายอย่างหลายประการ หลายอันหลายแนว ก็เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก็ขอนำเรียนพ่อแม่พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญที่เดินทางมายังวัดจันทประสิทธารามแห่งนี้นะครับว่า เออค่ำคืนนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่รักษาความสงบไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทางสถานีตำรวจภูธร ท่านผู้กำกับเพิ่นลงมาหมดโรงพักครับพี่น้องขึ้นนี้ไม่ว่าทางด้านสารวัตรทหารก็มีทั้งหมด นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายปกครองบ้าง รวมแล้วเป็นอย่างนี้นะครับมีเจ้าหน้าที่รักษาความสงบไม่ต่ำกว่าหก นะครับไม่ต่ำกว่าหกสิบนายพอพี่น้องเข้าสบายใจได้โอ้ว่าได้ยินแต่เสียงเครื่อง นะครับ เมื่อคืนนี้เอาหน่อยเป็นบ้านแพง นะครับพี่น้อง ปีนาทั้งบ้านร่วมจันทร์บอกว่าจะเอาสาวหน่อยเป็นบ้านแพง ชื่อเพิ่นได้ครับแต่ว่ากับคือเก่า คณะ เจ้าหน้าที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนจานครับไปแล้วมาเห็น ท่าน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพิ่นมาแล้วนะครับท่าน ชัยนรงค์เรืองใจต้น รองจอ อำเภอประจักษ์ศิลปะของเฮาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนจานก็ได้เดินทางมาถึงแล้วท่านนายเอกสองก้อนคำ นะครับ ท่านจะเดินทองเชิญท่านประธานกล่าวเปิดงาน ก็เป็น ท่านดรธีรชัยนะครับแก้ว ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของเรา แต่ นะครับมี
น้องแก้วคงลง
ส่ง นะครับทางไลน์มาที่ประชุมสภา
คอยมน จากน้องมาสร้างตัวอย่าได้กลัวรักจะบ่น
ก็คงจะเป็นตัวแทนนะครับคงจะเป็นตัวแทน ด้านท่านดรธีรชัยนะครับก็คงจะเป็นสาวบัวลำพลที่นำเรียนเบื้องต้นนะครับ
ให้น้องทนหนา ว อีกปี ไปกันต่อ ชิ
เออก็พ่อแม่พี่น้องก็ลังไหลเข้ามา
ชิ
เออขอขอบคุณขอบคุณเนาะที่แวะเข้ามาเป็นกองในการ
คน
เออมากินมาทาน
งามพี่ตามเฝ้าเจ้าน้องเจ้า ดังเงาเฝ้าคอยปกป้องพ้องภัยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ ดวงใจเหมือนดังโดนมีดกรีดเชือดตากลมเจ้าคมเหมือนดังคม
ให้ลูกก่อนมาที่แม่ดูกันบานคืนคุณอีลานาคุณกมาทัดในเป็นเงิน ร้อยบาททางหาเมตุสีบานคืนและกระปอตุผันบานคืนและกนางนิตยากันหา
ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนกเยาได้หรือไม่ จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี เป็นกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจ็บเธอไม่กล้าพูดจาสักที บุญพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หาคนเคียงเขาคงจะควงน้องก่อน ที่จรเหมือนคนจรจัดพลา มาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การหน้าพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
ต่อมาที่ใจ มาทนแก้วคำก่อแก้วคำร้อง เป็นสมาทาน
ขอ จองตัวเจ้า อยากเป็นแฟนนงเยา ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่ หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่ลืม เวรกรรมน้องคงไม่ทำให้เกิดเจอเธอไม่กล้าพูดจาสักทีบุญพาแม่นวาสนาของพี่ คนดีน้องคงจะมีเสน่หา ยังเขาคงจะควงน้องก่อน ที่จรเหมือนคนจรจัดพลา มาหนักเบาขอช่วยน้องเยาคุ้มค่า การดาพี่นี้ขอมาอยู่ด้วย
ทางหาพอเบื้อง สังหาเดินสังกันไม่สงสารสังหาเดินละเนาะผู้เป็นตายตั้งแต่กี่ตอนนี้ก็อยู่ใจ
ขอบคุณคร
แม่เพื่อนัเล่าก็ได้ส่งห้องมาบนยืน
บเอาเดี๋ยว เรามีศิลปินใหม่มาออดิชั่นซึ่งไม่ได้ออดิชั่นนานเนาะ
เป็นแล้วเงินมาแล้วกันลงเป็นไฟ
ขอคาถามหานิยมมายัง
พอวักท่านไปไง
เออวันนี้จะศิลปินใหม่จะร้องสู่ฟัง
แม่พอวิเชีย นพอเรียนน้อผู้ที่ใจได้จากฝากจากลูกและเต้าของจอยรับเป่า โอ้ต่อมานี้แหละเจ้าผู้คุณพอสุทัศน์จันทรเสนาเป็นได้มาทานใหม่เป็นเงินสามสิบบาทสร้างหาพอผู้บุญมาจันทรเสนาแก้วพบแก้วได้สุขน้ำหน้าขอให้เงินท่านเจ้านำไปไหลมา
วันนี้เป็นวันไลฟ์วันแรกนะครับกับรายการแมวล่าพาเพลินเอามาพาพี่น้องมวลซึนครับพี่น้องมา ทักทายพี่น้องนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะตอนนี้ไลฟ์หรือยัง
พอปูบุญมาผู้เป็นลาจากของขอให้
ไลฟ์แล้วเนาะในกลุ่มเปิดนะครับโอเคนะครับเอาปะปะ
ละเป่า
แม่
ต่อมานี้ละเจ้าผู้คุณพ่อประสิทธิ์บุตรี
พีหน้าพีไฮตัวใดโดนใจเจ้าใส่
บุ
อังคาถามหานิยมมาอย่าง
สาธิตคุณพ่อประสิทธิ์สาธิตมานี่เพิ่งจะมาทาน หนึ่งร้อยบาท โอ้
โอ้ จะเป่าคาถามหารวยดลหัวใจคนสวยให้มาหลง เสน่ห์ทั้งสาวใหญ่สาวเล็กทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาเร่ทั้งที่อยู่โรงงาน โอ้ จะเป่าคาถามหา
เอามาดูหน่อย
บอกให้เอาเนื้อให้เนื้อให้
เอาขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์เออ
ไม่ใช่
หวานเองนะลอง
ไม่ใช่หรอกจริงๆจริงๆเอาท่อนเดียว
เออ
เอาท่อนเดียวครับอาจารย์ครับได้ครับได้
เอาวันนี้มีเพลงอะไรจะมาร้องสู่พี่น้องฟังเอาอยากฟังเพลงเก่าๆวันนี้อาจารย์สุทินจะนั่น
เพลงเก่าๆเตรียมมา
เออ
โอมจะเป่าคาถา
ขอบคุณแฟนเพลง
ตาแดง
เอออาจารย์ขอขอบคุณแฟนเพลงเดี๋ยวจะให้พี่มอสลอง mix เสียงดูกับรายการมาล่าประเมินชวนชวนพี่น้องของมากลุ่มนะครับวันนี้เหมาเหมาเก้าวัน เก้าวันคือเก้าเก้าเก้า
เก้าเก้าเก้า
เออ
สัญลักษณ์แห่งความโชคดี
ครับ
สัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ก้าวไปข้างหน้า
แต่ก้าวไปข้างหน้า
กับรายการแม่ลาพาเพื่อนพี่น้องพาพี่น้องมวลเสียนสนุกสนานกัน
ที่ข้างก็ได้สิ
เนี่ย
เอาแป้งมาใส่หนาเอามาเร็วเลย
หากินเท่านี้แหละ อ่ะมาอาจารย์
คาถามหานิยมเอาไว้เอาไว้ฟังช่วงตลก
เอออุ้มไปอุ้มไป อุ้มไป
เอามาจากหน่วยในบักย่อม
อะไร
จากหน่วยใน
เอาอย่าง
บักย่อม
ข้าทางมหานิยมมันบนบอกยม
มันกินอะไร
เอาเดี๋ยวฟังเพลงนี้ฟังจบเลยนะครับ
เออ
แฟนเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง
ขอบคุณแฟนเพลง ศิลปิน จากจังหวัดนครราชสีมา
การตามเห็นที่บอดีเป้าแทงอีกหนึ่ง
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ปราณี หลั่งไหล
พยศพยศ
ผมขอ ฝากน้ำคำมอดไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป รีวิว ขออยู่ คู่
พยศพยศ
แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่ง
อากาแฟพยศ
หรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง ขอ เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดมา ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ครับ โอ้เปลี่ยนเพลงเศร้าเสียงเปลี่ยนเพลงเศร้าเสียง เปลี่ยนเพลงเศร้าเสียงครับเอาเพลงนี้
โอเคเลย
อะไรนะ
แซ่บแซ่บครับดิ แซ่บครับ
เฮ้ยมันแซ่บมวน
เฮ้ยเขาถามกันครับเถอะ
อันไหน
กินยอดรักเข้าไปดิเฮ้ย
บ่บ่ได้กินเดี๋ยวเรากินเขากินน้ำเขานี่ละ
กินกับยัง
กินกับโอ้ยผู้ใดกินเนี่ยก็กินเนี่ยมันเขา
เดี๋ยวจะฟังเพลงต่อไป
เดี๋ยว
นะ
เจ้าอยากร้องเพลงดีวะ
เพลงยัง
อยากร้องมวนขึ้นจากเพื่อนวะ
อยากร้องม่วนต่อ
พยายามซักดูดู
ครับ
ซักหยังโง่ดีๆเด้อพ่อหลอด ต้นตำรับเลยนี่แม่ เอาเพลงไหนขันโม่เรื่องซักเลย
ซักแบบไหน ซักแบบไหน
พี่สาวน้องทักพี่ทักน้องสาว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 
ซักอีหลีเลย
มันโมเมนต์สักแนวนั้น
เออมันดีมันซักแล้วมันมันก็เสียงดีเลย
วิ่งว่าววิ่งว่าว
แล้วเราบอกว่าชักเมาเนาะ
เฮ้ยเอาเสียงมาหนึ่งนะเดี๋ยวได้ไหน ลงกลางได้ปะ
เฮ้ย
อาจารย์อาจารย์ขึ้นต้นให้มันมันสักแล้ววันนึงมันเสียงมันมาแล้วสักไหมล่ะพี่สักน้องสาวพี่สักสาว พี่สัก
ในวัดเลย
เอาไปถือว่าที่นี่มันฟังฟังเสียงเขาเพราะเขาสักมาเดี๋ยวเสียงสิมาเนี่ย
เนี่ย
เอาอาจารย์มา
เอาเหรอ
เออ ไม่เอาเพลงนี้เพลงเพลงเพลง
บันนี้
ของคุณแฟนเพลง
ของเพิ่นของเพิ่น
ของเพื่อนอันนั้นของเพื่อนเออเดี๋ยวดนตรีขึ้นกัน อาจารย์มา
ตลกตลกกับกินกล้วยเตี๋ยวเป็นอยู่
ฟังเสียงมันมันสักเลย เออเสียงมาแล้ว
ชักแล้วคือเสียงดี ไม่ยังไงให้
เอาเสียงเอาเสียงแก่เลยเอาเสียงแก่เลย
มันขึ้นต้นมาจากไหนพ่อ
โอ้ย ตั้งใจฟัง ออกกินสิเฮ้ย
ก้ม ลงกราบ
ไม่ใช่หรอก
นะ
สมาธิแกไม่มี
เหรอ
เนี่ยเพิ่นกับว่าโยงเสีย นึกถึงสมัยตะกี้เคยไป
สมัยไหน
สมัยที่ว่าไปเล่นอยู่งานวัดจังซี่ล่ะเพิ่นเป็นงานของดีทองของลูกนิมิต
งานของลุงนิมิต
คณะกรรมการเพิ่นก็ว่าองค์สิล่ะนักแสดงก็แสดงอยู่นี่
เออ
ทั้งกรรมการวัดหรือว่าหลวงพ่อก็ว่า สวัสดีญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
เออ
ญาติโยมวันนี้มาทำบุญทำกุศลปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะจ๊ะ
ขายบักโม่กับขาย
เดินไปเดินมาทำบุญทำกุศลเกิดชาติหน้าชั้นใดจะได้หล่อได้สวยได้รวย
เอาตกคือว่าคือได้เว้ย
เงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำคงคามหาสมุทรไหลอยู่ไม่หยุดไม่ขาดสาย
โอ้
ขายบักแตงโมอยู่ทั้งข้างได้แบบนี้แตงโมเลยจ้าแตงโมหวานหวานพาออกแดงใจ
อ่า มาทำบุญทำกุศลกันนะจ๊ะ ทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิต
ไป บักโม่ด้วยจ้ะ
อ่าลูกนิมิตของอาตมานี่
บักโม่เขานี่พาออกแดงจึงคือ
นะ ลูกนิมิตอาตมาผ่าดูข้างในนี่แดงแจ๋เลยนะโยม ไปขายไกลๆนี่นี่ที่สิหลังมันมีสมาธินี่
เออวางใส่กัน
เออ
ว่าเป็นธรรมดาอันนั้นทางวัดทางว่าเพิ่นเฮากะรวมอนุโมทนาน้ำเพิ่น
สาธุ
เพิ่นหาเงินเพื่อบำรุงทำนุทำนุบำรุงพุทธศาสนา
เอาคือว่าเป็นอยู่ว่าพักกันเป็นมหาเนาะ
เว้ย บวชแต่มาพรรษามือหนึ่งผุนเนาะ
เจ้าเนี่ย
เออ
ได้ยังแน่ละบัดนี้
เอาอันนี้อันนี้ของด้วยกัน
เออ
อันนี้ของกัน
อ่า
อันนี้แม่ค่ะ
อันนี้ร้านแตงโม
อ่า
โอ้มันมีอะไรอย่างนี้ได้ใกล้ๆกัน
นี่
เดี๋ยวมาได้มาเขามีเสียงกันเขาจะส่งเอาฮักแพงมาลูกมามา
เออมีเสียงก่อนมีเสียงก่อน
มาลามา
เออ
โอ้ยืนสิบเริ่มอยู่ก็ยังสิบไปเอาเลขแต่ว่า
เออ
สำหรับพี่น้องที่ทาง
ตั้งเฮีย
บ้านอ่ากำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้ครับซื้อบัตรเข้ากลุ่มปิดได้เลยเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สวัสดีจ้า อ่า เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เริ่มแต่วันนี้เป็นต้นไป
จนถึง
วันที่ยี่สิบ
อืม
เห็นผู้ใส่บ่ได้ได้เลย
อีละ ซื้อมาจากไหนบอกเพื่อน
ซื้อน้องฮักแพงจ้า
ซื้อน้องหักแพง เขาหลอดเพลงอย่างสอง
ลำเพลินเจริญใจค่ะ
ลำเพลินเจริญใจ
ไม่เป็นยังไงลำแล้ววัตถุประสงค์
เนี่ย
อาจารย์ครับลำเพลินเจริญใจ
ต้องถามอาจารย์นักดนตรีเนี่ย
แม่ เจตาจังสันใส่หมอ ได้
ลูกสาวคอยลูกสาวคอย
แม่นวะ
เออลูกสาวคอย ลูกสาวคอยหมดอะไรอยู่
คือหัวกับมาอยู่คือมีลูกไว้
เอาไปอาจารย์ลำเพลินเจริญใจไป
คนกัน บทเพลงที่ฝังอยู่ในหัวใจและอยู่ในตำนาน สุดยอดหมอลำเพลินเงินล้านต้องลำเพลินเจริญใจ
เราพอจะเปิดผ้ากาง เห็นแฟนนางหน้าเวที ละกาสลีลาลายมาออกมา นอนใจ เตอ ว่าแล้วก็นำเลย ยังยัง เปิดผ้ากางเห็นไฟแจ้งสว่างตาพี่สาวน้อย พา ลำเพลินเจริญใจ ไฟ ขอให้นาลำโพงเตรียมพร้อมพร้อมพร้อมกันกันสีอ้อมให้พร้อมกันมาไวๆผู้นั่งอยู่กลางผู้อยู่ทางหลังเตรียมศรัทธา สำเนียงผู้ว่าหน่อยลีลา เตรียมนั่งนั่งทายับเป็น ก่อนกันแล้วสิว่า เอาเอาเอาไป ก่อนเขาใจสมบัติพ่อเขาแล้วเขาแล้วสิลำเกี่ยวเกี่ยวกายสิลำกายเกี่ยวก้อนสิลำยายกับก้อนก่อนเกี่ยวเกี่ยวพันพันนี่นั่นที่หนึ่งเกี่ยวอยู่ในที่เป็นลาละเพิ่นกันมาแล้วบ้านพอแล้วมันก็สมควรแล้วพอแล้วว่ากันมวนห้องแล้วสีตุ้มเติมตุ้มเติมมาเจอเจอตุ้มเติมมาน้ำพอเล่งหามาเล่งเจ้าให้เสียงเป็นสำเนียงและเสียงสั่นนำลงเป็นสำเนียงและเสียงสั่นนำลงของท่านผู้ชมทางไลฟ์สดก่อนสำหรับหน้าเวทีเอาบัดนี้มา โยย้อนออกว่าลวดลายโยย้อนออกว่าลวดลายแล้วพัฒนาใจมาก่อนใจพันตา ผู้ใหญ่ของอีสานเฮานี่นะนะผู้ใหญ่ของอีสานเฮานี่นะนะกันย้อนลำแหงว่าลีลา